ได้ครับผม เดี๋ยวจัดการให้ครับ อุ้ยเหมยลี่รีบไปไหนเนี่ย หรือว่าจะมีเรื่อง
โอ้ยรีบรีบรีบโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเหมยลี่ รีบไปไหนเนี่ย
โอ้ยรีบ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 
ไปไหนเหมยลี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนหัวไปไหนเนี่ยรีบไปไหน
โอ้ย
โอ้โหเหมยลี่ไปไหนเนี่ย
รีบแล้วต้องรีบแล้วรีบรีบ
วิ่งไปไหนเนี่ยวิ่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาเลยค่ะ
ค่ะทุกคนจะอะไร
พี่ ขอใช้เซรั่มก่อนนะของหนูหมด
ฮะ
อะไร
มาทาเซรั่มเนี่ยนะ
ใช่สิวขึ้นเมื่อกี้พี่โอเมื่อคืนสิวขึ้นเนี่ยหนูใช้เนี่ยทุกค้นใครที่เป็นสิวนะบอกเลยตัวนี้คือแบบสิวยุบสิวแห้งไวมากดูดู
โอ ย เอ้เราก็นึกว่ามีเรื่องด่วนเรื่องอะไร
โอ้ยก็สิวขึ้นนะรีบรีบรีบเนี่ยทุกคนกับครีมนางฟ้านะครีมนางฟ้าตัวนี้ใครมีฝ้ากระพวกรอยดำรอยแดงนะ
เออ
ตัวนี้คือแบบขึ้นหน้าแบบขาวมากดูดูดูเนื้อกระปุกใหญ่มาก 30 กรัมทุกคนดูโอ้ยเหนื่อย
อะไร
โอ้โห
เป็นอะไรกันไปไหนกันมา
เหนื่อย
ไม่รู้ดิเหมยลี่วิ่งอะไรก็ไม่รู้วิ่งชนด้วย
เอ้าเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยเอาก็หน้าหนูมันแบบมันหมองคล้ำเนี่ยสิวก็ขึ้นเยอะมากเหมือนก็ต้องรีบใช้เข้าใจไหม
ใช่ เอ๊ะเราก็นึกว่ามีเรื่องอะไรร้ายแรง
เออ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 
แล้วจะตามมาทำไม
ไม่วิ่งชนพี่ทำไม
ไม่ตามมาทำไม
วิ่งชนพี่ทำไม
ตัวเองแหละตามมาพี่เอิญ
ใจเย็นใจเย็นแยกกันแยกกันแยกกันไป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 